มิติแต่ละมิตินั้นมีอยู่และพร้อมที่จะให้พวกคุณได้เข้าถึงอยู่แล้วทุกเมื่อ ซึ่งหากเมื่อใดที่มนุษย์โลก หรือคุณเริ่มตระหนักรู้ถึงพวกมันมากขึ้นเท่าไหร่ โลกแห่งความเป็นจริงอื่นๆ หรือมิติอื่นๆเหล่านั้น ก็จะยิ่งปรากฏออกมาให้คุณได้รับรู้มากขึ้นตามไปด้วย จงรักษาความเชื่อมั่นและศรัทธาของตัวเองเอาไว้ให้มั่น ที่รักทั้งหลาย ความเชื่อมั่นของพวกคุณกำลังขึ้นสนิมอยู่หรือเปล่า และพวกคุณกำลังมีปัญหากับความพยายามอยู่ในโฟลว์ให้ได้นานมากพอ ที่จะทำให้ปาฏิหาริย์มันเกิดขึ้นได้ พวกคุณเริ่มต้นด้วยความฮึกเหิม และก็ลื่นไหลไปตามโฟลว์เป็นอย่างดีในช่วงแรกๆ ใช่ไหม แต่ไม่นานนัก พวกคุณก็ตกลงไปอยู่ในวังวนของความกลัว และความลังเลสงสัยเหมือนเดิมอีกใช่ไหม มันก็มักจะเป็นแบบนี้แหละ เพราะว่าการมุ่งหน้าไปบนเส้นทางแห่งการรู้แจ้งให้ได้ ด้วยความเชื่อมั่นและศรัทธาอย่างแรงกล้า และไม่หวั่นไหวต่อสิ่งใดนั้น คือปัญหาที่ใหญ่หลวงที่สุดของมนุษย์โลก ผู้ที่กำลังอยู่บนเส้นทางแห่งการรู้แจ้งทั้งหลาย แต่พวกคุณส่วนใหญ่ก็มีศรัทธาที่แรงกล้าและถูกต้องดีอยู่แล้วนะ เพราะพวกคุณส่วนใหญ่จะเชื่ออย่างหมดจิตหมดใจ แล้วก็มีความรู้สึกอยู่ลึกๆข้างในว่า มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์เบื้องบนอยู่จริงๆ ที่สถิตอยู่ที่ไหนสักแห่งหนึ่ง ที่ไม่ใช่กายเนื้อนี้ของพวกคุณ แต่ว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ว่านั้นก็ไม่ใช่อะไรบางอย่างที่ใหญ่โตกว่าพวกคุณ ที่พวกคุณจะต้องไปต่อสู้ด้วย แต่ในทางตรงกันข้ามกัน สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ว่านั้นคืออะไรบางอย่างที่ใหญ่โตกว่าพวกคุณ ที่ไม่เพียงแต่จะรักพวกคุณมากเท่านั้น แต่พวกเขายังคอยให้ความช่วยเหลือพวกคุณอยู่ตลอดเวลาด้วยความรักอีกด้วย แต่พวกเราก็เข้าใจดีว่ามันเป็นการยากที่จะเชื่อในสิ่งที่ตามองไม่เห็น เพราะว่าพวกคุณกำลังอยู่ในมิติทางกายภาพนี้อยู่ แต่ว่าถ้าพวกคุณตั้งอกตั้งใจที่จะทำงานร่วมกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์เบื้องบนอย่างมีสติสัมปชัญญะแล้วล่ะก็ สะพานเชื่อมต่อที่จะนำพาพวกคุณให้ไปพบกับข้อพิสูจน์ที่พวกคุณต้องการก็จะถูกสร้างขึ้น ให้เริ่มต้นด้วยการร้องขอ ขอให้เทพผู้นำทางทั้งหลายของพวกคุณ นำทางพวกคุณไป ให้พวกเขาส่งสัญญาณอะไรบางอย่างให้พวกคุณได้เห็นบ้าง และเมื่อพวกคุณได้รับสัญญาณเหล่านั้นแล้ว ก็จงเคารพและให้เกียรติพวกมันด้วย แล้วจากนั้นก็จงร้องขอให้พวกเขาช่วยส่งสัญญาณมาให้พวกคุณเห็นก้าวย่างที่จะเดินต่อไปด้วย หรืออาจจะร้องขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์เบื้องบนช่วยนำทางพวกคุณไปเลยก็ได้ จงเต็มอกเต็มใจยอมรับในความมีคุณค่าของตัวพวกคุณเอง และจงน้อมรับการช่วยเหลือจากเบื้องบนด้วย จงพยายามคล้อยตามและลื่นไหลไปตามการชี้นำของเบื้องบน และจงพยายามแน่วแน่และมั่นคงอยู่ในเส้นทางนั้น หรือวิถีทางนั้นให้นานมากพอที่มันจะสามารถส่งผลลัพธ์ให้เห็นได้ ยิ่งพวกคุณตั้งอกตั้งใจทำงานร่วมกับทีมงานที่มองไม่เห็น ที่คอยให้ความช่วยเหลือพวกคุณนี้มากเท่าไหร่ พวกคุณก็จะยิ่งได้เห็นผลลัพธ์ของมันมากขึ้นเท่านั้นด้วย ซึ่งผลลัพธ์เหล่านั้นแหละที่จะทำให้พวกคุณเริ่มมองเห็นความรักและความช่วยเหลือจากเบื้องบน ที่มีมาถึงพวกคุณอยู่ตลอดเวลาอย่างเป็นรูปธรรมได้ และนั่นแหละที่จะทำให้พวกคุณมีความเชื่อมั่นและศรัทธามากยิ่งขึ้นล่ะ และถ้าได้ผลลัพธ์เช่นนี้แล้ว ทำไมพวกคุณถึงจะไม่เริ่มจดบันทึกแห่งความเชื่อมั่นนี้เอาไว้ซะเลยล่ะ โดยเริ่มต้นจากการที่พวกคุณกระตือรือร้นที่จะทำงานร่วมกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์เบื้องบน ซึ่งมันทำได้ง่ายง่ายมาก เพียงแค่ตั้งจิตอธิษฐานร้องขอความช่วยเหลือออกไปเท่านั้นเอง แล้วจากนั้นก็จดบันทึกสัญญาณทุกๆสัญญาณที่พวกคุณได้รับ เอามาไว้ในสมุดบันทึก แล้วจากนั้นก็คอยติดตามดูผลลัพธ์ของมันต่อไป ซึ่งด้วยการทำเช่นนี้ มันก็จะเป็นประโยชน์อย่างมากต่อการมองย้อนกลับไปดูตัวเองในอดีตของพวกคุณว่า พวกคุณเคยร่วงหล่นกลับลงไปอยู่ในความกลัว และความลังเลสงสัยอีกบ้างหรือไม่ และจงเฉลิมฉลองให้กับทุกๆความสำเร็จ และสิ่งมหัศจรรย์ทั้งหลายที่เกิดขึ้นรอบๆตัวพวกคุณ ซึ่งเมื่อพวกคุณทำเช่นนี้แล้ว พวกคุณก็จะยิ่งมีความเชื่อมั่นมากยิ่งขึ้นไปอีก ทั้งเชื่อมั่นในตัวเอง ในฐานะที่เป็นผู้สร้างที่ทรงพลังอำนาจคนหนึ่งของจักรวาลแห่งนี้ และเชื่อมั่นในจักรวาลที่รักและเอ็นดูพวกคุณเสมอมา และปรารถนาจะให้ความช่วยเหลือพวกคุณตลอดไปด้วยทุกๆวิถีทาง จากท่านมหาเทพกาบรีเอลนะคะ การกระทำอย่างตั้งอกตั้งใจ มันเป็นสิ่งสำคัญมากที่พวกคุณจะต้องเข้าใจในความล้ำค่าของการมีสติอย่างเต็มที่อยู่กับสิ่งที่ตัวเองกำลังกระทำอยู่ ซึ่งมันไม่สำคัญเลยว่าพวกคุณกำลังทำอะไรอยู่ หรือว่ากำลังทำมันอย่างไร เพราะว่าสิ่งที่สำคัญก็คือการมีสติรู้อยู่กับมัน และคือการสั่นสะเทือนด้วยคลื่นความถี่สูงๆอันบริสุทธิ์ เข้าไปในงานหรือไปในหน้าที่ที่พวกคุณกำลังทำอยู่นั้น และรวมถึงการเอิบอาบ การสุขสดชื่น กับสิ่งที่คุณทำ หน้าที่ที่พวกคุณกำลังทำอยู่นั้น ด้วยคลื่นความสั่นสะเทือนอันใสบริสุทธิ์ และกระจ่างชัดของความสุข ความเบิกบาน ความรู้สึกซาบซึ้งใจและความรู้สึกชื่นชมยินดี เพราะว่าการกระทำเล็กๆน้อยๆใดๆ เป็นการกระทำที่เกิดจากความตั้งอกตั้งใจ ซึ่งหมายถึงการทำด้วยความรู้สึกมีความสุข มีความเบิกบาน มีความรู้สึกซาบซึ้งใจ และความรู้สึกชื่นชมยินดี ที่จะส่งคลื่นความสั่นสะเทือนกระเพื่อมออกมาจากชีวิตของพวกคุณ จากลมหายใจ จากความคิดของพวกคุณ แล้วไปทำให้พลังงานภายนอกทั้งหมดที่มันไปกระทบสัมผัส เกิดการยกระดับขึ้น และเปลี่ยนรูปแบบไปในทางที่ดีขึ้น ดังนั้นพวกคุณคนใดก็ตาม ที่กำลังฝึกฝนการสงบนิ่งอย่างมีสติรู้ตัวแบบนี้ ก็จะกลายเป็นตัวอย่างให้แก่คนอื่นๆ และจะกลายเป็นท่าเทียบเรือที่ปลอดภัย รวมถึงกลายเป็นคลื่นความถี่ที่สมดุลให้กับคนอื่นๆ เพื่อให้คนอื่นๆได้พึ่งพาอาศัยคลื่นความถี่ที่สมดุลนี้ แล้วคลื่นความสั่นสะเทือนก็จะรู้สึกสั่นสะเทือนตามไปด้วย แล้วจากนั้นจำนวนของพวกคุณก็จะเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆ จงสุภาพอ่อนโยน จงสุภาพอ่อนโยนกับตัวเองให้มากที่สุด โดยการน้อมนำเอาจิตสำนึก ความตระหนักรู้ของตัวของคุณเอง เข้าไปใส่ในงานที่ตัวเองกำลังทำอยู่นั้น และเข้าไปใส่ในปัจจุบันขณะนั้นๆ ด้วยความรัก แล้วจากนั้นก็เอิบอาบชั่วขณะแห่งปัจจุบันขณะนั้นๆ ด้วยความรู้สึกของความเบิกบานใจ ความเป็นสุข ความรู้สึกซาบซึ้งใจ และความรู้สึกชื่นชมยินดี แล้วเมื่อนั้นพวกคุณก็จะได้รู้ ได้จะรู้สึกถึง สัมผัสถึง ประจักษ์ได้ถึงความมีเกียรติของการที่ได้มาอยู่ในร่างกายเนื้อนี้ ในมิติที่3นี้ และก็จะได้ประจักษ์ถึงความศักดิ์สิทธิ์ของทุกๆสิ่งที่พวกคุณกระทำลงไป ขอขอบคุณเพจข้อความจากต่างมิติ โดยคุณชยุทธนวรัตน์มาณที่นี้นะคะ ขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านค่ะ สวัสดีค่ะ